สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะ ลองมาเปิดข้างในนะครับ ว่าใน cooling แบบเนี้ย มันมีอะไรข้างในบ้างนะครับ ก็หลายคนก็อาจอยากจะรู้นะครับ ว่าข้างใน มันทำงานยังไงนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะลองมา เปิดให้ดูนะครับนะ เราก็จะดูว่าความคุ้มค่าของมันในราคาที่ 16,000 บาทนะครับ ว่ามันจะคุ้มไหมนะครับ วัสดุข้างในเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ก็คืออุณหภูมินะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะ มันจะเป็น cooling tower นะครับ ขนาดย่อส่วนนะครับ50 คูณ 50นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมา ทำการ ยกดูนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามา ถอดปลั๊กพัดลมก่อนนะครับผม นี้ผมก็ ถอดชุดบนก่อนนะ ถอดชุดบนก่อนนะครับ นี่นะครับชุดบนนะฮะชุดบนก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพัดลม พัดลมแอร์ไฟร้อนนะครับ แล้วก็เป็นใบนะครับ ใบก็ประมาณ14นิ้วนะครับ ใบ14นิ้วพัดลมตัวนี้นะครับ มันจะกินไฟอยู่ประมาณ45วัตต์นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะชุดบน นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูชุดที่2นะครับ เป็นชุดจ่ายน้ำนะครับ จะพามาดูนะครับ การหมุนการจ่ายน้ำนะครับ ก็ถ้าเป็นของสำเร็จนะครับ แผ่นตรงเนี้ยนะฮะแผ่นเนี้ยฮะมันจะเป็นแผ่น filter mat นะครับนะเรียงกันนะครับ แต่ผม ไม่ได้เอาทั้งชุดนะครับ ผมก็จะเอาแค่ ชุดเนี้ยมาใส่ของผมเองนะครับ เป็นแผ่น filling นะครับ ของผมเองนะครับ นะ ก็จะหมุน แบบนี้นะครับ ไอ้ปกติตรงนี้นะฮะสำเร็จเขาก็จะยิงน็อตนะครับนะผมก็เอามาดัดแปลงนิดนึงเนาะ ผมเอง การทำงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแผ่น filling นะฮะของผม ก็เดี๋ยวผมจะถอดชุดนี้ให้ดูนะครับว่าชุดล่างอ่ะ มันเป็นแบบไหนนะครับนะถ้าคนอยากเห็นชุดล่างเนาะเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับ แต่ถ้าคนสนใจสำเร็จนะครับก็ โทรหาพี่โอได้เลยนะครับตามนี้นะครับบอกว่าผม แนะนำมาก็ได้นะครับนะแกจะดูแลให้เป็นพิเศษนะครับ ก็ราคาอยู่ที่16,500นะครับ นะไม่รวมส่งนะ เรื่องปั๊มอะไรนี้มีด้วยไหมผมไม่แน่ใจนะครับนะเพราะว่าตัวนี้เป็น เขาผมซื้อแค่ชุดโครงเนาะชุดโครงอย่างเดียว12,000 บาทเนาะที่ผมซื้อแกเนาะเพราะว่าข้างในผมไม่เอา ผมเอาแต่ชุดโครงอย่างเดียวเนาะ แล้วครบชุดเลยอ่ะก็ยัง16,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ถอดปั๊มน้ำนะครับ ผมจะยกให้ดูนะว่าข้างในอ่ะ มันเป็นแบบไหนนะครับ ด้านบนเนี่ยคือมันจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดานะครับนะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบธรรมดานะครับ เนาะชุดล่าง ก็เป็นกล่อง นี่จะเป็น5 มิลนะตัวนี้นะกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ ชุดนี้นะครับเนาะให้ดู นะครับ เดี๋ยวผมพลิกทางให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับ อ๋อเผื่อคนสนใจ แต่สำเร็จของเขาก็คือรูปทรงสวยงามนะครับ ราคาก็จับต้องได้นะครับ แต่ถ้างบน้อยนะครับเราก็ จัดแปลงนิดหน่อยได้นะครับ ผมยกให้ดูเลย นะ มาดูข้างล่างกันนะครับเป็นแบบไหนนะฮะ นี่นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ชุดโครงมันนะครับ ถ่ายไว้เป็นวิทยาทานสำหรับคนงบน้อยนะฮะอยากไปดัดแปลงนิดหน่อยได้นะฮะ นะครับแต่อย่าไปก๊อปปี้เขียวเลยนะฮะก็พอทำคล้ายๆได้นะทำใช้ทำอะไรฮะ นะที่ผมก็ ทำ DIY ของผมเนาะแต่ผมอยากได้มันที่มันสวยๆเนาะราคาจับต้องได้ก็ไม่แพงนะผมทำเองลองนู่นลองนี่เผลอๆได้ตรงเนี้ย2เครื่องด้วยนะได้2เครื่องด้วยนะ ซื้อไปเลยจบเลยทีเดียวครับ นะก็ติดต่อที่เบอร์พี่โอ๊นะ เบอร์พี่โอ๊ โอ้ถนนผักพลิกทางแบบ หนักมาก แต่ส่งได้ทั่วประเทศเนาะ ไอ้จริงๆอ่ะ จริงๆเราอยากได้ท่อแบบไหนนะครับหรืออยู่ทางไหนขนาดเท่าไหร่นะเขาท่อออกท่อเข้านะอยู่ซ้ายอยู่ขวา เราแจ้งเขาสั่งได้นะครับนะสั่งได้ตามใจชอบนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอคิวการทำนะครับว่านานไหมนะครับเพราะผมก็รอ2 อาทิตย์นะครับ นะ เอาแค่โครงอย่างเดียว นะครับก็ ใส่เหมือนเดิม เก็บปลั๊ก ก็มาดูนะครับ ของผมก็ใช้ตัวนี้ก็ใช้ปั๊ม 5,000 ลิตรนะครับ 5,000 ลิตรก็กำลังดีแล้วครับ 5,000 ลิตร ปกติตัวนี้มันจะมีฝาครอบนะครับเนาะแต่ผมถอดออกเพราะว่ามันติดตูดพัดลมนะตัวนี้ ปกติมันมีฝาครอบนะครับ งานดีนะครับนี่ย้ำเบอร์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ 081-981-0099 เนาะตัวนี้ก็มันแตกนะผมทำแตกเองนะครับนะผมทำแตกเอง เอากาวมาแปะ อันนี้มันจะเป็นแผ่น2 มิลเองนะครับ2 มิลแผ่นนี้ เราติดตั้งพัดลมต่อนะครับ ตั้งพัดลมต่อ ถ่ายไว้เป็นวิทยาทานเฉยๆนะครับผมไม่ใช่จะให้ใครไปทำเลียนแบบเนาะ เรามาดูกันนะครับ ข้างใน นะ ลมหมุนเนาะ ตัวนี้ก็จะเนี่ยเป็นกล่องพวก คอนเดนเซอร์นะ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ จะเป็น จะเป็นคอนเดนเซอร์นะตรงนี้กล่องนี้ เนาะ แต่ใครจะติดกล่องพวก ตั้งอุณหภูมิแล้วตัดก็ได้นะแต่ตัวนี้คือผมจะเปิดไปเลย 24 ชั่วโมงนะครับนะเพราะว่ามันก็ ไม่ได้กินไฟมาก ไม่กล้องผมไม่โฟกัสนะ โฟกัสแล้ว นะ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับอุณหภูมิ 4-5 องศาครับได้ ครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมนี่ติดต่อเบอร์นี้นะครับพี่โอ๊นะ ครับขอบคุณครับ